Tänka gå till starta och köpa där någonting för Hansen. ไปซื้อลูกอมเจ็บคอ
Ja.
ไปเอาพัสดุน้ำดำสิ ตีขึ้น
Ja, det var sånt där som.
Vill du smaka någonting? Köpa lite mat.
Ja, kanske.
I Statoil kanske. เป็นไงกับไข่
Eller vill du ha någonting? Pizza? Eller?
Jag kan ju inte äta så mycket. Ja, jag kollar i Statoil först.
Ja, jag får göra någonting. Jag är inte så jävla hungrig heller. Jag har svårt att äta idag.
Ja. Und Hansen också.
Ja.
ไปหาเบิ่งของกินหน่อยๆเจ็บคอเสลดจนเขียวอืออุ้ยแม่มึงก็ตกบันไดบ่ได้ไปอบรมได้พี่น้องโอ้เวลาป่วยก็หัวหน้าไปบ่ได้หนักหัวแห้งหนักหัวแล้วก็ปวดกระดูกกระเดี่ยว มันเป็นแต่มือแม่น้อยไปเฮ็ดดินพุ่นกูละเสือควมกินพัดก้าแล้วมันสิเศร้าบ่เศร้าดอกมันมีแต่เจ็บตืมมีของมาบ่ Försäkring กันประกันสังคม เดี๋ยวค่อยมาเปิดเบิ่งเป็นการอันเป็นประกันสังคมไปหน่อยปวดหัวอื้ออื้อขึ้นพ่อใหญ่ก็มาไข้นำกันเมื่อวานนี้ฮอดบ่มีผู้ใดได้เบิ่งไผบ่มีผู้ใดลุกได้เลยแต่ละคนเมื่อวานนี้ไข้เจ็บคิงมันเป็นนำแม่น้อยมักง่ายนั่นแหละมื้อนั้นออกไปเฮ็ดดินแล้วใส่แต่ส่งขาสั้นเสื้อกันหนาวก็บ่อยากหาไปเอาเสื้อบางๆพ่อใหญ่มาใส่โทรไปบอกหัวหน้ามื้อเช้านี่ว่าฉันไปไม่ได้ฉันปวดหัวมากเจ็บคอด้วยปวดไปหมดทั้งตัวทั้งตัวมันเจ็บคือจังเฮาอันคือเฮาไปแบกของหนักมานี่พี่น้องพ่อใหญ่ก็เป็นคือกันเฮ้ยเมื่อวานนี่ต่างคนต่างกินยาแล้วเอายาให้กันคนละแผงแม่น้อยผัดกินยาไทยเนาะแม่น้อยกินพารากับอันยาแก้น้ำมูกเพราะว่าเสลดมันไหลบ่เซามันคาคอโจโลโจโลอยู่ โทรหาหมอ อาทิตย์ที่แล้วเรื่องขา ก็บอกให้โทรวันจันทร์ เมื่อวานนี้เทิงไข้ก็ยังลุกขึ้นมาโทรศัพท์ ก็บอกให้เฮาโทรมื้อนี้วันอังคาร โอ้ย ข่อยแฮ่งหงุดหงิดข่อยก็เลย ง้อแน่แน่ล่ะข่อยก็เลยบอกกับหมอว่าเธอจะให้ฉันเอายังไงวันอาทิตย์ที่พฤหัสที่แล้วฉันโทรก็บอกให้ฉันโทรวันจันทร์ เมื่อวานฉันโทรก็บอกให้ฉันโทรวันอังคาร เธอจะให้ฉันโทรทุกวันแบบนี้เหรอ เธอไม่มีทางที่ดีในการให้ฉันเลือกเหรอก็เลยว่าอังสิ มันมีอัน ใครเป็นหมอเธอแล่นไปหาใบคำสั่งหมอ ใบจ่ายยา แล้วอ่านให้ฟังมาที่นี่ อ๋อเธอจะให้เขาโทรหาเธอหรือเธอจะหรือเธอจะมาที่โรงพยาบาลดีว่ายคอยแล้วว่าขอไปโรงพยาบาลนะเราจะได้ตรวจ พี่หน่อยก็เลยว่า ฉันต้องการล่ามน้ำเด้อพระสัน เธอจองล่ามให้ฉันด้วยได้ไหมก็เลยว่า อัน บัดนี้อัน เธอมาจากเมืองไทยใช่ไหมเออไทยแลนด์สกาก็เลยว่าเอาล่ามภาษาไทย เธอจะได้ เธอจะได้วันที่หนึ่งเมษาพี่น้องจะว่ามันนี่มันเท่าไหร่ วันที่สี่มีนา เดือนหนึ่งอีกเอาล่อไปอีก ข่อยก็อารมณ์เสียเนาะข่อยวางสายแล้วพ่อใหญ่กับพ่อพ่อใหญ่ หอบอยู่หึกหึกอยู่ข่อยว่า โอ้เบิ่งไผเบิ่งมันเด้อบ่ไหวแล้ว พ่อใหญ่ก็ไม่น้อยหลับหมดมือพากันหลับแล้วก็ตื่นหลับแล้วก็ตื่นแบบร่างกายก็ยังมันเพลียนี่แม่ เดี๋ยวหลับเดี๋ยวตื่นเดี๋ยวหลับเดี๋ยวตื่น ยายย่างไปเบิ่งของในอัน ปั๊มน้ำมันก่อนก็สิมาเอาพัสดุนำเพราะว่ามันส่งมาได้สามมื้อแล้ว ส่งมาแต่วันศุกร์แล้วแม่น้อยบ่ได้มารับเนาะ มันสามที่ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารมื้อนี้ สี่มื้อล่ะ แม่น้อยบ่เอาดอกเบิ่งแล้วบ่เป็นตารอด ตอนแรกว่าสิ ซื้อมันฝรั่งบดกับฮอทดอก หัวแต่กินไปบ่อยากก็ได้ซื้อแซนด์วิชไปให้พ่อใหญ่ เดี๋ยว ต้มมาม่าดอกพี่น้อง กินข้าวกับป่นไอ้ไม้กับเป็นปลากระป๋องจนนาสิเป็นปลากระป๋องกับป่นไอ้ไม้แล้วหงพอได้กินพอลวกๆซื่อๆนะ พอได้กินยาพอพอแสบใส่ ป่วยกาย แล้วก็มามวยมาป่วยใจน้ำนี่มันก็เลยแบบว่า สุดลงหลายแม่น้อยหูอยู่ แห้งน้อยแม่น้อยค่ะปรับจิตใจบ่ได้แห้ง แห้งแย่ค่ะ เฮ้ยชีวิตนี่มันโตคนเดียวอีหลี หลายอย่างในปัญหาหลายอย่างในชีวิตข่อยเหลือเกิน คาลาคาสั่งข่อยอยากเคลียร์ให้มันเสร็จให้มันจบให้มันสิ้น ข่อยเบื่อ หลายแนวหลายอย่างพี่น้อง เว้าไปหลายก็บ่ได้ บ่เว้าบ่ระบายก็สิตาย เก็บไว้ในใจก็สิตายเพราะสิตายล่ะ เห็นยิ้มได้หัวได้มันก็บ่แม่นดอก ลางเทื่อคนเฮาก็โกหกความรู้สึกของตัวเองบ่ได้ดอก แต่ตราบใดที่ ยังมีลมหายใจมันก็ต้องฝืน ต้องสู้ ถามว่าลาบ่ลาลาเดี๋ยวนี้ เฮ้ย เอาแต่ย่างซื่อๆก็สิล้มพี่น้องเอ้ย หม้อข้าวกระถ้วยข้าว เจียวไอ้ใหม่ข้อยก็สิเลี้ยงอันนี้แหละคือมื้อแลง กินพอแล้วพักเพื่อก็บ่คิดอยาก <coughs> ไปหาซื้อฮ้อนบ่มีมีตัวนี้ <coughs> เอ้า แอตตานู Kan du gå och hämta, uh, vad heter det, Loka för mig?
Mm.
ไปเอาโซดาไปแล้วก็ก็แห้ง น้อยกว่าตัวนั้นอยู่เด้ น้อยกว่าตัวสีชมพูอยู่ Så liten. มาล้างตัวนี้ก่อน อึบนะอึบนะยกทรสติก มันเป็นขี้กากขี้ไข่น้ำตัวนี้มันถึก
Jag klippa bort.
เออ Sitt och äta, ta sandwich. Skinka tog det.
Va?
Sandwich.
Jag måste ta fram från frysen.
Ta vad från? Vad ska ta?
Säg
แห่มอดมอดมอดพอดีบ่ฮู้จักคำว่าแฟนแซนด์วิชยังสิไปเอาขนมปังออกมาอีกอยู่กูละเมื่อยเด้อ
sandwich.
บัดนี้
Det är ju, det står ju bacon.
นี่ละเนาะเขาว่า ได้ผัวผู้เฒ่าก็ยังเฒ่าไปอีกอยู่ให้ก็เด็กน้อยกูบอ กว่าแซนด์วิชซื้อมาให้
Den här kasta.
อ๋อ ซื้อแซนด์วิชใส่อัน ขิงกามาให้ยังสิไปเอาขนมปังออกมาอีกอยู่ เอาซิด บ่รู้เรื่องอีหยังเนาะ Äta det måste ta av nu på en gång sen före sova en gång บอกว่ากินแล้วให้กินยาพาราเลยสองเม็ด มันไปทากินตอนก่อนนอนก่อนนอนก็กินอีกต่างหาก
Nej, ska värma.
Nej, behöver inte. De äter så.
Mm.
Det är kall mat. ถามว่าอุ่นบอกบ่ต้อง กินได้เลย นะเสร็จออกน้ำดำปื้อๆ ข้าวก็ป่นก็กินจนเบื่อแล้วเฮ็ดจั่งใด มันบ่สวงกินแล้วบ่สวงหม้อมาก็เบิดหลายถุงล่ะ สองสามมื้อมานี่ กินอีหยังล่ะพี่น้อง จังสิสวงจังสิเผ็ดจังสิจวด ลวกข้าวปุ้นกินกับน้ำปลาแดกนี่บ่ ลวกหน่อยๆนี่ก็พอเนาะ โอ้ยวินหัว
Va?
ก้มแล้วลุกขึ้นไว้โพด Gå ner sen gå upp snabbt นี่
Ja.
ก้มลงแล้วก็เงยขึ้นไว้โพด ไปอันจดหมายนะประกันสังคมไม่น้อยนะเป็นใบส่งเงินเดือนไม่น้อยเพราะว่าตอนนี้ประกันสังคมเป็นผู้จ่ายเพราะเป็นกรมแรงงานนะเป็นประกันสังคมเป็นคนจ่ายภาษีเอาไปแล้วเดือนละเกือบเกือบสี่พันโคนได้ค่ะภาษีต่อเดือนนะที่ไม่น้อยจ่ายอยู่นี่เกือบสี่พันโคนอันนี้สายไฟสายชาร์จแบตเตอรี่อันนี้โฮมน้อยเตรียมไปเมืองไทยแล้วก็สิบ่เอามาเวลาไปเมืองไทยบ่ต้องหอบหยังไปเอาไว้อยู่เฮือนเจ้าของโฮมน้อยมีสายแบตฮอราดาแบตเตอรี่โมบิลแบบสามหูโอสามแบบ iPad iPhone แล้วก็อันเขียนล่ะโอ้โอ้กูก็เป็นประสาทลืมเนาะเอาใส่กระเป๋านี่แหละกระเป๋าเป้สำหรับเดินทางนี่แหละกระเป๋าเป้นี่เก้าอี้นี่แหละโอ้ย
Mm.
หัวซัมซุงเออเศร้าน้ำปลาใส่พริกป่นเผ็ดๆกินแล้วก็สิกินยาโอ้ยภาษีหักกับเดือนละหมื่นกว่าบาทกันคิดเป็นเงินไทยหมื่นโอ้หมื่นหกหมื่นเจ็ดคนค่ะภาษีไปหน่อยหักแต่ละเดือน
Mm.
อันนี้ของข่อยข่อยกินรับไปเลยส่วนอันนั้นมันสิสุก Vad de har någonting i uh, Alina. Jag tror många person i starta oj.
Ja, ja, kanske någonting. Jag vet inte.
สิเศร้ากับปุ่นใส่ป่นไอ้ไม้แล้วก็สิใส่ปลาแดกลงไปจักหน่อยแล้วก็ใส่พริกป่นเศร้ามีแห้งกันพี่น้องแห้งเป๊ะเปิดเอ้าหัวค่ะ